สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 22 เมษายน ปี 2566 ค่ะ เรามาฟังผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดที่ 32 ของเมื่อคืนนี้กันค่ะ เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 1 คู่นะคะ ผลการแข่งขันออกมาแทบไม่น่าเชื่อค่ะ ว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งเป็นจ่าฝูง เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งอยู่โซนท้ายตารางคะแนน 3-3 ค่ะ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ ปืนใหญ่อาร์เซนอลแข่ง 32 นัด ชนะ 23 เสมอ 6 แพ้ 3 ได้ 77 เสีย 34 มี 75 คะแนนค่ะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันแข่ง 32 นัด ชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 20 ได้ 27 เสีย 56 มี 24 คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 นัดที่ 32 ของเมื่อคืนนี้ค่ะ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนณวันที่ 22 เมษายน ปี 2566 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ